โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้ก็จะอยู่กันในเกมTree of Savior Neverland ครับ โอ้โห พูดยังไงก็ไม่ค่อยชินนะครับ โอเค เรามาดูกันดีกว่า วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของผู้ช่วยบ้านนะครับ หรือว่าผู้ช่วยบ้านตรงนี้เนี่ย ก็คือมันเหมือนเป็นสิทธิพิเศษนะ เวลาเรามาซื้อเนี่ย มันจะมีผลใช้ได้ต่อเนื่องเนี่ย 30 วันเนาะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 175 แต่ถ้าร้านเติมเงินเนี่ยก็คือ 130 นะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนซื้อคุณภาพชีวิต การเป็นชาวไร่ชาวสวนของพวกเรานะครับโอเค เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า 135 บาท หรือ 170 บาทที่เราเสียไปเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะ มันอยู่ประมาณ 30 วันนะครับ อย่างแรกแล้วก็เขาบอกว่าสิทธิพิเศษเนี่ยจะช่วยเพิ่มโกดังนะ เพิ่มเติมตามเลเวลบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะว่าโกดังเนี่ยมันเท่าไหร่นะ เขาไม่ได้บอกจำนวนเนาะ น่าจะตามเลเวลบ้านก็เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ถัดมาคือทรายกาลเวลานะ รับปริมาณฟื้นฟูเพิ่มเติมนะ วันละ 12 ชั่วโมงนะ ก็คือได้ทรายเวลา 12 ชั่วโมงเลย แล้วก็ทรายกาลเวลาอัพขีดจำกัดเพิ่มเติมอีก 1.5 นะ แล้วก็จะได้เจ้าตัวกรอบแชทแมวเนี่ยอีก 30 วันนะ แล้วก็ได้อัมพันธ์สีอีก 300 นะ แล้วก็ทุกๆกี่วันเนี่ยก็จะแจกรายวันนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะ แต่ว่าทีเด็ดของมันเนี่ยเราไปดูโกดังก่อน มันมีทีเด็ดของมันอยู่ แต่เรากลับมาดูตรงนี้ พอเรามาดูตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าเนี่ยโกดังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก 150อะเป็น 330 มันทำอะไรเวลาทำอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยหงุดหงิดแล้ว มันจะแบบกดเก็บอะไรก็เก็บมาแล้วก็ผสมแล้วก็แบบทีเดียวอะไรให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าพอมันมีตรงเนี้ยแม่งแบบคุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปแน่นอนนะอ่ะโอเค ถัดมาเนี่ยผมเองก็ไม่มั่นใจนะมันเอาไว้ทำอะไรนะสิทธิพิเศษเพิ่มขีดจำกัดนาฬิกาทรายเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยได้มากดใช้หรอก แต่ว่ามันก็ช่วยเพิ่มแม็กของค่านาฬิกาทรายนะนี่ถัดมานะครับที่เด็ดที่สุดนะสำหรับผมนะก็คือเรื่องของสาวใช้ตรงนี้นะคือเบอร์ท่านะถ้าเราเดินมาตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเบอร์ท่าอยู่เบอร์ท่าเนี่ยจุดเด่นคือเราสามารถสั่งผลิตไปพร้อมๆกันได้เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบฝากช่วยผลิตอันนี้หน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กดไปได้นะแล้วก็เหมือนออเดอร์มันไว้แหละจากตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปไล่ผลิตของมันเอง12 อันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันไปคิวของมันเองเห็นไหมพอเราสั่งอย่างนี้เนี่ยมันก็กำลังผลิตถูกไหมเนี่ยอัตโนมัติว่าเมื่อไหร่ว่างงานก็จะทำต่อพอเราสั่งเบอร์ท่าหรือว่าผู้ช่วยบ้านเราเนี่ยทำงานเนี่ยจะสังเกตว่าช่องที่มันมาใช้งานเนี่ยมันก็คือช่องที่เรามีนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมมันเป็นรูปมืออันนี้คือเหมือนแบบ auto ไว้อะไรอย่างเงี้ยพอ auto ไว้เนี่ยจุดอื่นๆก็เหมือนกันเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ auto ไว้มันก็จะค่อยๆผลิตอะไรของมันไปเนาะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบคุณภาพชีวิตค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วกันนะ มันก็เป็น 130 บาทที่ทุกคนคิดว่าไงคุ้มไม่คุ้ม ก็ลองดูเนี่ยอย่างนี้ร้านขนมปังจะสังเกตว่ามันมีคุกกี้อยู่ถูกไหมอันนี้ก็เป็นขนมปังเตาอบคือถ้าเตาอบว่างเนี่ยเดี๋ยวเบอร์ท่าที่เราสั่งคุกกี้ไว้เอ้ย เดี๋ยวขนมปังที่เราสั่งไว้เนี่ยเห็นป่ะ12 อันเนี่ยกำลังผลิตมันก็จะมาใส่ในเครื่องนี้ให้เนาะอันนี้ก็คือแบบข้อดีอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวมันก็จะผลิตตามที่มันแบบสามารถทำได้ของมันเองนะก็เป็นผู้ช่วยสาวที่ค่อนข้างแบบอัตโนมัติพอสมควรนะแต่ว่าถามว่าเราสามารถผลิตอะไรที่มันซับซ้อนได้ไหมมันก็คงไม่นะเช่นแบบถ้าเราอยากจะไปทำอะไรที่แบบใช้วัตถุดิบเยอะๆอย่างพวกแบบอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเราไม่มีนมอยู่อะอยู่ดีๆเรามาสั่งกดตรงนี้ปุ๊บเลยอะไม่ได้ก็คือเราต้องมีวัตถุดิบอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะมันไม่ได้อัจฉริยะขนาดที่ว่า อยากได้ปลายทางแล้วก็ไปกดปลายทางเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบมันก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่ถือว่าชีวิตดีไหมก็ถือว่าดีแหละมันก็เนี่ยถ้าสมมุติเราอยากผลิตรอยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะเราต้องมีวัตถุดิบที่ใช้สร้างให้เรียบร้อยก่อนอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่ก็โอเคมีดีกว่าไม่มีแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไอ้เจ้าเรื่องของผู้ช่วยบ้านแล้วกันนะว่า130 บาทเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะก็อยากจะมารีวิวแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับผู้ช่วยบ้านแล้วกันนะสำหรับใครที่แบบเอามาช่วยชีวิตแบบเล่นฟาร์มเยอะมากเลยเล่นคอนเทนต์ฟาร์มแบบทำไร่ทำนาเยอะมากก็คิดว่าเหมาะ ลองไปจับจองกันได้นะสำหรับผู้ช่วยบ้านนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Tree of Savior Neverland นะจะมาชี้ให้เห็นว่ามันมีตรงนี้อยู่ด้วยโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Xier Channel เราด้วยนะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ